สวัสดีครับวันนี้ผม xtar sound Production นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการปรับ strobe ไฟแบบ กระพริบนะฮะหรือ strobe ไฟที่ไม่กระพริบมากนะฮะแต่กระพริบแบบจังหวะเพลงกลางๆนะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะ scene แบบทำให้รู้สึกอารมณ์ว่าอยากจะเต้นอยากจะลุกขึ้นไปโยกนะฮะไม่ถึงกับเต้นเดือดอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เปิดตัวนะฮะเป็น strobe กลางๆนะฮะแบบสีแดงนะครับเอาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม ครับผมก่อนอื่นเลยผมจะขอเคลียร์ scene นี้ออกก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอหา scene ที่ ปกติเนี่ยจะเป็น strobe แบบนี้ครับนะฮะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เอาไว้เปิดตัวนะฮะแต่ถ้าเราเปิดนานจนเกินไปนะครับตัวนี้มันจะทำให้รู้สึกว่ามันลายตานะฮะคนก็จะรู้สึกว่าวิงเวียนศีรษะนะครับอ่ะวันนี้จะเป็น strobe แบบกลางๆนะฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์เอา scene หนึ่งก่อนเอา scene นี้ scene 8ออกแล้วกันนะครับ run scene มากดที่ run edit ครับเอาลงหมดครับกดมาที่ run edit แล้วกดมาที่ P8 ครับแล้วกดคำว่าเคลียร์ค้างไว้ครับ จนกว่าหลอดจะดับหมดนะฮะเราก็ทำการเซตเลยฮะเดี๋ยวผมจะเซต LED ก่อนนะฮะผมจะทำ LED เป็นแบบ สอง P1 กับ P2 นะฮะกด P1 กับ P2 เป็นแบบสีแดงนะครับแต่ strobe นะฮะ strobe ไม่เยอะนะครับอันนี้มันกระพริบไปประมาณนี้อารมณ์เพลงนะฮะเป็นจังหวะดิสโก้กลางๆอะไรประมาณนั้นนะฮะจากนั้นจะเป็น beam นะฮะเป็น beam นะครับเป็น beam เปิดแสงขึ้นโดยกดที่ P4 ผมตั้งไว้ที่ 049 นะฮะ address ของมันนะครับ กดเลื่อนขึ้นนะฮะซึ่งตัวนี้ beam ผมจะไม่ทำการ strobe นะฮะคือเลื่อนข้างนี้ลงจะไม่กระพริบนะครับ จะเอาค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับอย่าลืมนะฮะ speed กับ cross เราดึงลงหมดนะครับ จากนั้น ผมจะทำการ run scene แล้วนะฮะเอาแค่นี้นะครับ strobe ไม่เยอะนะครับ run scene เลื่อนให้หมุน เลื่อนให้หมุนประมาณสัก ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ครับ run scene คลิก แล้วก็ลงมา run scene แล้วก็พลิกตัวนี้แอป เอาสักครึ่งหนึ่งครับสักครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ให้มันวืดสุดๆนะครับให้มันวืดสุดๆ run scene ครับ ประมาณนี้3อันนะครับกดออกครับลอง test ลองดูครับ test ลองดูนะครับ ผมเซตไว้ที่ P8 ครับเมื่อกี้เลื่อน speed กับ cross ขึ้นครับ เกือบสุดนะฮะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ปั๊บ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 แบบนี้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์เพลงกลางอ่ะเดี๋ยวลองเอาซีนนี้ไปใส่ในอารมณ์เพลงลองดูครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับกับ strobe แบบมีสีแดงปนด้วย ซึ่ง strobe ไฟ beam ไม่ strobe ด้วยเป็นลักษณะการใช้ strobe แบบนี้ในการกระพริบในเพลงกลางๆนะฮะไม่ถึงกับโยกมากนะเมื่อกี้ผมสลับ strobe เดิมไปด้วยที่ผมสอนไว้คลิปเมื่อกี้นะฮะเอ้าอยากให้ผมทำ strobe แบบไหนหรือทำเกี่ยวอะไรคอมเมนต์มาได้นะฮะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าอยากดู scene ต่างๆที่ผมตั้งไว้ก่อนก็คลิปด้านล่างนะฮะมันผมทำไว้ในช่องนี้เยอะอยู่นะครับเอาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ตอบไหม